ทำอย่างไรเป็นบุญทำอย่างไรเป็นบาปนะ เห็นที่กิเลสนั่นแหละ กิเลสว่าอย่างไรดีก็ดีหมดท่านนี่ ตามกิเลสเสียหมดนะเนี่ย ไม่จักบุญจักบาปได้กิเลสนะ ตัวกิเลสความโลภ มันบ่มีอิ่มมีพอมันรู้จักประมาณนะ นั่นแหละเพื่อในสละเป็นทานเสียก่อน สำหรับออกจากใจของเราไม่มีในใจของเรา กิเลสตัวนี้โลกเขาที่เตียนว่ามันไม่งามมีอิสระก็ดีนะ เราสละออกเป็นทาน ให้น้อมหล่อหลอมจิตใจของเราจึงเป็นผล หล่อหลอมแต่ภายนอกภายในของเราเป็นอย่างไรล่ะ น้อมเข้ามาดูบ้างเนาะ เราบ่ได้ความงามบ่ล่ะเนี่ย งามเบื้องต้นคือศีลงามท่ามกลางคือสมาธิงามที่สุดคือปัญญานะเนี่ย ปัญญาก็รู้ทำอย่างนี้เป็นบุญทำอย่างนี้เป็นบาป ไม่มีใครบอกใครสอนก็รู้นะ ปัญญามันไม่รู้ ที่ตัวเองทำก็ว่าเป็นบุญไม่แต่เนี่ย ตามกิเลสกิเลสว่าอย่างไรก็เป็นบุญนะ ถ้าได้มาตามกิเลสนะ เห็นบาปเป็นบุญไปใช่ไหมเนี่ย ต้องน้อมมาจึงเป็นบุญ น้อมเข้ามาดูภายในของเรานะ เราจะไปหล่อหลอมแต่ภายนอกภายในของเราเราก็จะหล่อหลอมมาเนี่ย ความเพียรนะ เดินจงกรมนั่งภาวนาในแผดเผา จะทุกข์จะร้อนเพียงใดเราก็จะแผดเผากิเลสของเรา ให้มันละลายไปมันเบิดเนี่ย เหมือนกับเขาหล่อหลอม ทองเหลืองนี่แหละถ้าไม่ผ่านความร้อนก็เป็นทองเหลืองอยู่นั่นแหละใครจะไปกลับไปไว้ล่ะ ผ่านความร้อนแล้วก็ หล่อหลอมเป็นอย่างก็เป็นได้เบิดนะเนี่ย ตกแต่งตัวให้งามก็แต่งได้ล่ะ งามเบื้องต้นคือศีลงามท่ามกลางคือสมาธิงามที่สุดคือปัญญานะ ถ้าเราบ่สั่งเอาเราจะอยากได้มันก็จะได้บ่ล่ะ เป็นของทุกคนนี่แหละอยากได้ก็รีบสั่งเอาทำเอาอย่าประมาท ประมาทแล้วมันพูดได้อย่างที่ตัวไปเลยนะ มันจะบ่มีที่พึ่งนะ ปัจจุบันก็เรียกว่าหาที่พึ่ง เราจะอย่างไรเป็นที่พึ่งของเราก็รีบแสวงหาเอาแล้ว นี่ว่าทุกอย่างตามรอยพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็หาท่ามกลางพุทธศาสนานี่แหละ แสวงหาบุญน่ะ มีปัญญารู้เห็น ทางบุญทางบาป นี่พวกเราก็ตามรอยองค์พุทธเจ้านั่นแหละไอ้เนี่ย ถ้าการประมาท เมื่อเมาประมาทแล้วจะไม่ได้อย่างติดตัวเราไปแหละ มันจะไปตัวเปล่าละ ก็มาเกิดอีกก็มาตัวเปล่าละ โอ้บ่มีที่พึ่งก็แย่แต่นะนี่ เพราะเป็นอย่างบ่มีที่พึ่งแหละเราไม่ได้ทานเอาไว้ ผู้เพิ่นมีที่พึ่งเพราะอานิสงส์ทาน อานิสงส์ทานศีลนั่นแหละอันนี้ ศีลก็งามสมบูรณ์หมดนะเนี่ยอานิสงส์ทานศีลนะ ประมาณในทานในศีลหาความงามไม่มีแหละอันนี้ นะตกแต่งในทานในศีล พวกเฮาก็ดีนะ ทานกับสละไปเป็นทานได้นะกิเลสนะ อันไหนมันบ่งามโลกก็ติเตียนนะแล้วก็สละเป็นทานออกไปล่ะ อย่าไปเสียดาย ถ้ายังมัวเมาเสียดายอยู่บ่ได้หยังแล้วไอ้เนี่ย เราจะบ่มีที่พึ่ง นับพร
จะมีถวายก็
ยังนี่ต่ออีกว่าเอามา
เอาจะถวายอะไรมาเลย ใครจะถวายมาเลยมา
เช้านี้จะวิงเวียน
เป็นบ่หวงดอกพุธ
รับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิสิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง